เฝ้าของ
ทำไมเขาถึงไม่ได้หัด
แล้วไปไกลๆกันลึกป่ะ ครับครับ อันนี้เราจะไปหมู่บ้านในเน็กนะครับ อ่าพี่บรรยายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้นะคะ
ญี่ปุ่นครับภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นここはรังสิตนครนายกซอยซันจูです。こっちは足、フラットがで洪水は足まで
โกโกนี่ เรากำลังไปไหนกันครับเนี่ย
だいたい
เรากำลังไปไหนกัน เราจะไปไหนอันเน็กไปอันเน็ก
Annex ใช่ไหม Annex Village
ไปกัน
行きます。
ไปไปกับใคร
あの日本の日本のニュース <laughs> 一緒に行きます。前のボートは日本人です。
ข้างหน้าเราเป็นไง เป็นไงครับเห็นสภาพของน้ำท่วมแล้วรู้สึกยังไงครับ สภาพน้ำท่วม
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่นครับภาษาญี่ปุ่น
見たことないです。その洪水がね、すごく深いです。大体、大体どのくらいかな。ウエストまですごく深いです。見たことない。
คิดไน
汚くて。
คิดไนก็คนนี้คิดไนอะ
この辺汚いです。ゴミばっかり。ゴミばっかり。こっちこっち。ゴミばっかり。汚
ด้านหลังนะครับที่จะไปหมู่บ้านในเน็ก นะครับด้านหลัง พี่เอาไม้มือมือไม้เล็กนะครับไม้เล็กเป็นไม้เข้ากล้องครับ
หมู่บ้าน อ่าเอาเวสต์มาเดここは Annex Village の後ろの方です。私たちは裏の方が行きます。その前、前、見てください。人がね、歩いて、見てください。あそこの方はね、二人がね、
อันนี้อะไรเนี่ยนิดหน่อย
だいたいウエストまでできます。
อโซกา
สวัสดีค่ะ
แค่เอวจริงเลยวัดระดับแค่เอวจริง
อืม ウエストまで。
เสาไฟล้มมาแล้วเนี่ยเสาไฟล้มแล้วเนี่ย
うん。こう、 electricity がね、こう倒してます。危ないですね。危ない。
ด้านนี้ สวนหรือเปล่าครับเนี่ย สวนนะครับ สวนหลังหลังแอนเน็กนะครับเนี่ยสวนเลย สวนสวนมะม่วงสวนขนุนนะครับเนี่ยตายมาแล้วครับ
ต้นไม้เน่าหมดแล้วค่ะ มันโดนน้ำมากเกินไป แช่น้ำนาน
นี่คือเบื้องหลังกรุงเทพนะครับ เบื้องหลังพหลโยธินนะครับ เบื้องหลังพหลโยธินเป็นอย่างนี้
โหน้ำน้ำท่วมยาวมากเนาะ
ครับผม ตอน
ตอนนี้เขาเรียกว่าคาวาโดโล
ตอนนี้ตามหน้าเลยครับ
ใช่
คาวาโดโล
คาวาโดโร <laughs>
โคโซคุคาวาโคโซคุโดโล
道路に川になってます。
โคโซคุแปลว่าทางด่วนใช่ไหม
あ、高速道路。
โคโซ
高速道路。
โคโซคุโดโล
ทางด่วน
โรงเรียนวังทองวัฒนาครับ ตอนนี้เป็นโรงเรียน
この、これは学校です。右側学校。入れない。โรงเรียนหยุดみんな休み。โอ้だいたいウエストまで。ถ่ายเสร็จแล้วขอบ้างสิคะลุง
จะลูกกระเต้าหน่อยเนี่ย
สวัสดีค่ะ ทางคริสตจักรยุพคุณคะตัวแทนมาที่นี่นะคะ เป็นตัวแทนและพูดภาษาญี่ปุ่น พอดีนักข่าวญี่ปุ่นมาจากต่างประเทศนะคะ คนหนึ่งมาจากฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งมาจากทางฮ่องกงนะคะ มาถ่ายทำน้ำท่วมที่ประเทศไทยค่ะ ที่ลึกตรงนี้ค่ะ
สำนักข่าวเกียวโด
สำนักข่าวเคียวโดค่ะ
เป็นสำนักข่าวที่
แล้วก็ ค่ะ
อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นแล้ว
เป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ มาสื่อข่าวที่ประเทศไทยเรื่องน้ำท่วม
โชคดีมาก
ค่ะ
<laughs> ได้ได้มีโอกาส
แล้วดิฉันก็โชคดีมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงานนะคะ กับผู้สื่อข่าวของเกียวโดทั้งประเทศไทยสามประเทศนะคะรวมตัวกันถ่ายทำน้ำท่วมตรงนี้ค่ะ เรามาแจกของโซลาร์เซลล์นะคะทำเป็นไฟฉายที่ชาร์จแบตเตอรี่ของลุงนั้นนะคะ ลุงนั้นที่ออกข่าว
ไม่ใช่ของคุณนันของทีมงานของทีมงาน
ของทีมงาน นะคะ แล้ววันนี้เราก็มาแจกแจกตรงหมู่บ้านเอ่ออะไรอะค่ะ
แอนเน็ก
หมู่บ้าน Annex นะคะ เราก็ไม่เคยเห็นแต่วันนี้เราจะไปดูกัน
เอาภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษ
นะคะ Uh, today we go we go to the annex.
from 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 ไหน from คริสตจักร
Ah, we
coming for translator interpreter
um <laughs> I my name my name is Chiyoko.
so lady and gentlemen so lady and gentlemen welcome to
Welcome.
Ladies and gentlemen, <laughs> I come from Japan. <laughs> My name is Esther. I come from Christian Ella Church, Yupakun Ella Church. We will lead you to
In Bangkok
in Bangkok, in Ratchada Soi three.
รัชดาสถี water float or not?
No.
No.
Water come uh, come to uh, only uh, Chao Phraya Park Hotel.
Okay.
They never come to Din Daeng.
So today today come for the uh,
To volunteer, to be volunteer.
volunteer for the solar solar lighting.
Yes. To
But but today for the special job to be the translator of the Japan translator.
uh yes. <laughs> Yes.
Did a good job that never found again.
Special job. Yes. I never think before that today we will come here. <laughs> This place is uh, the uh, I I don't know, but to, here is the uh, annex village.
เอาไว้ก่อนครับหลวงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแอนเน็กมันจะค่ำครับ
เรากำลังจะเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ Annex แจกจ่ายโซล่า
เดี๋ยวงานใหญ่ทำไม่ทัน
ค่ะ เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะทำโดยโซลาร์เซลล์นะคะ ข้างหน้าเรือนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ พลังแสงอาทิตย์ค่ะ เราใช้ไว้ดูดน้ำแล้วก็ทำเอ่อลำโพงเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เรือเราเรือเราพิเศษนะครับ
Thank you for today.
ต้องมีคนวิทย์น้ำตลอดทาง
<laughs>
มีมีมี เห็นรอยรั่วไหมโชเฟอร์
Man's work.
มองดูมันมีรอยรั่วตามแนวไหมมีไหม
Huh?
มีครับ
Today is special day. We will remember this this time because of
ฮะ นี่ครับ เห็นตะเข็บเนี่ยครับ
this is the big big floods for Thailand.
ครับสูงสูง
ตรงนี้ไม่ค่อย มีละ
We never see like this before.
ครับเข้าหัวเรือครับ แล้วก็อันนี้ทางนั้น
เอาเข้าเรือตอนเรือเรือวิ่งใช่ไหม
จะ ซึมไหลครับ
So we are
ซึมอ่าถือว่า
Thai, so we will help
ถือว่ารั่วครับ
ความแตกแต่รอยงาพระตะเข็บ
people inside in
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับไปไปทำก็ได้ครับ ไม่ต้องจอดไว้
Annex Village.
เอากลับไปเอากลับไปเดี๋ยวหลวงพี่ไม่ต้องกลับวัดก็ได้ครับพรุ่งนี้อยู่ทำด่วนก็ได้
ใช่ใช่ใช่ยกเว้นไม่
ข้างหน้านี่เป็นผู้สื่อข่าวของญี่ปุ่นนะคะสำนักข่าวเกียวโดค่ะ เรามาแจกโซลาร์เซลล์ค่ะ เป็นไฟฉายพลังแสงอาทิตย์ อยู่ด้านในหรือเปล่าคะ
ไปเจอที่แอนเน็กกันแล้วกัน
เดี๋ยวเข้าไปเจอที่ Annex นะคะ เราเข้ามาแจกของค่ะ
มันไม่เห็นรถสักคันเลยรถไปไหนหมด
รถไปจอดที่ไหนกันคะ รถไปจอดที่ไหนกันหมดคะ
โอเค
โทเวหมด
อ๋อ ไม่เจอแล้วเขาลากไปยนบุรีหมดแล้ว
แล้วเราเห็นระดับน้ำสูงนะ ตอนนี้น้ำลดไปประมาณฟุตหนึ่งแล้วค่ะ โอ้โห น้ำลึกมาก นี่เรากำลังเข้ามาสุดสุดทางนะคะ เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน คนไทยมีน้ำใจนะคะช่วยเหลือกัน นี่น้ำลดไปประมาณหนึ่งฟุตได้
ถนนมาเลย
น้ำค่อนข้างดำค่ะ นี่เข้ามา
นี่ป่ะแอนเน็กป่ะเนี่ย
นี่หมู่บ้านแอนเน็กซ์หรือเปล่าคะ
แอนเน็กป่ะครับ ใช่แอนเน็กไหม
หมู่บ้านแอนเน็กซ์หรือเปล่าคะ
เร่งตามไปเลยครับเร่งตามไปเลย หมาอยู่บนหลังคาบ้าน
น้ำมาถึงระดับเอวแล้วค่ะ
นี่หมู่บ้านแอนเน็กป่ะ
หมู่บ้านแอนเน็กซ์หรือเปล่าคะ
หมู่บ้านอะไรเนี่ย นี่หมู่บ้านอะไรครับ
สอยสำราญเหรอครับ
แอนเน็กอยู่ไกลไหมครับแอนเน็ก แอนเน็กอยู่ไหน
อ้าวเหรอเขาบอกเอ็นอยู่ฝั่งนู้น
แอนเน็กอยู่ฝั่งนู้นเหรอไปทางนี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่นู่นเขาชี้ไปทางทิศตะวันตก
ฮะ
ไปอีกไกลไหม
โอ้ถ้าทางจะไกลค่ะ
ไม่คอแล้วมั่ง
เร่งเครื่องได้เลยค่ะตอนนี้ ไปโลด นี่จ้าสำหรับวันนี้ พื้นที่ประสบภัยค่ะที่นี่ น้ำสูงระดับเอว
พี่ลองพูดที่ใหม่ดังป่ะครับ
ค่ะ
ลองพูดหน่อยครับ
ระดับน้ำ
โอเค
อ่า นี่น้ำลงแล้ว
ดูเลยครับรถตู้รถตู้ รถตู้เลยครึ่งคันเลย
ไปไหนไม่ได้แล้วเรา
เดี๋ยวทำสีใหม่
รันรีวิวครับ
หลังหมู่บ้านลารีวิวค่ะ
ลงไปแล้วครับ
หลังน้ำแล้วนี่เศรษฐกิจจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าทุกคนจะมีงานทำเพียบค่ะ
ไฟตัดไหมถามว่ามีไฟใช้ไหม
มีไฟใช้ไหมคะ
ไฟฟ้ายังมีอยู่ป่ะ ไฟฟ้ามีอยู่นะครับ
ครับ
ไปมาพักมา
<laughs> น้ำไม่มีเหรอคะ
น้ำไม่มีเดี๋ยวว่าก่อนเดี๋ยวเอาไฟก่อน
เดี๋ยวเราเก็บข้อมูลไว้ก่อน
โอ้โหอยู่ไม่ได้เลยนะเนี่ยนี่อยู่ไม่ได้กันเลยครับ
ตรงนั้นน้ำ
หายกันเลยครับ
น้ำท่วมทุกที่เลย ไม่มีพื้นที่ไหนไม่มีน้ำ
นี่มันลึกมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ นี่นี่นี่ก็เรียกว่าน้ำลงเริ่มลงมาแล้ว
เอาดูหลังคาบ้านก่อนบอกชะลอหน่อยชะลอหน่อยที่อยู่บนหลังคาบ้านมีไฟไหม
ที่อยู่บนหลังคาบ้านมีไฟใช้ไหมคะ
มีไฟฟ้าใช้หรือเปล่า
ข้างบนมีไฟใช้ไหมคะ
มีไฟฟ้าหรือเปล่า
มีไฟฟ้าไหมคะ
แล้วมีไฟฉายไหมมีไฟฉายไหม
ไฟฉายมีไหมคะ
ไฟฉายมีป่ะเราแจกไฟ
เข้าไป แต่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสทุกท่านก็จะได้เจอหน้ากัน
มันลึกจริงๆนะเนี่ย
มันสูงมากนะ
เอว
สรยุทธ์อยู่ไหนสรยุทธ์
สวัสดีค่ะ
สรยุทธ์อยู่ไหน โกตีโกตีอยู่ไหน
ขอเชิญทางนี้ นี่หมา หมาประสบ
โกตีอยู่ไหน
ประสบภัย ห้องเช่าอยู่ไม่ น้ำสูงมากเลย
ปลายยางถ่วงล้อ
นี่น้ำตอนนี้บ้านนี้น้ำสูงแค่ล้อ
มันมันมันเป็นเมืองร้างเลยนะครับเนี่ยเป็นเมืองร้างเลยนะครับ
ใช่ บ้านนี้แถวนี้เงียบเชียบค่ะ กลางคืนนี่ร้าง เรียกว่าร้างเลยนะคะ ไม่มีผู้คนอยู่
อู่รถ
ไม่เห็นผู้คน
อู่รถใครยังไม่มารับอู่นะครับ มารับรถด้วย ครับผม ฮัลโหล
นี่เราเข้ามาที่พื้นที่ประสบภัย
ชัดๆเลยนะครับ ซึ่งซึ่งเราไม่เจอรถอื่นเลยนะครับมีแต่เรือเรากันเลยชาวบ้านนะครับ
ชัดเจนมาก เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนค่ะ รถนี่ครึ่งคันไปเลยค่ะ
รับอาบน้ำหมานะครับเนี่ยนะครับรับตัดขนด้วยนะครับ
น้ำดำมาก
บ้านสวนเอกครับบ้านสวนเอกครับยามก็ไม่มีครับ
ที่นี่บ้านสวนเอกค่ะ
เป็นเมืองร้างเลยนะครับบ้านสวนเอกครับ
รถไปจอดอยู่ที่สะพานกัน น้ำน้ำลึกมาก
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ทีมงานเราอยู่ภูมิรักษ์ขณะนี้ผมกำลังตระเวนแจกของอยู่ที่แถวหมู่บ้านเนกถนนผลโยธินน้ำท่วมลึกมากหมู่บ้านเหมือนหมู่บ้านร้างเลยครับเหมือนไม่มีผู้คนเลยครับ แถวพหลโยธินแอนเน็กครับ หมู่บ้านแอนเน็กอะที่จมลึกๆนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเข้ามาตั้งแต่คลองคลองสามออกมาเลยครับทะลุมาเนี่ยครับ ตอนนี้เป็นเมืองร้างเลยครับกำลังถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวไปดูใน YouTube ก็ได้ครับ
ค่ะ วันนี้เราได้เห็นของจริงกับตานะคะ
ยูทูบ ดอท คอม backslash nunkorat นะครับ ยูทูบ ดอท คอม backslash nunkorat N U N K O ทีมงานเราอยู่ภูมิรักษ์อยู่ครับตอนนี้แต่ผมออกตระเวนแจกของอยู่ครับพอดีมีสำนักข่าวเกียวโดมามาตระเวนทำข่าวเราอยู่นะครับ
บ้านสวนสลัด
ใช่วันนี้วันนี้เกียวโดมาครับเราพาเกียวโดออกตระเวนอยู่ครับ
ที่นี่ลดลดน้ำสูงขึ้นคัน
ซี เอ็น เอ็นญี่ปุ่นเลยนะครับเกียวโดเนี่ย อะไรนะ มามาที่ที่ที่ก็เป็นล่ามมาด้วยครับ
ล่ามจำเป็น
ใช่ใช่คุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยมีญาติโทรมา
ตอนนั้นส่งสัญญาณเลี้ยวงี้หน่อย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะอ๋อคุณวัชนัน
แต่เวลาเลี้ยวนี้มาช่วย
อยู่ที่ อ๋ออยู่หมู่บ้านเอนเน็กค่ะ
ไฟดับไหมครับลุงไฟดับไหม
กำลังไปอยู่ค่ะ นั่งเรือมา
ไฟดับไหม
น้ำลึกมาก
ที่บ้านมีไฟใช้ไหม
อยู่ใช่ค่ะ
มีไฟนะ
ใช่ค่ะ เราไปกำลังไปลำลูกกาอยู่ค่ะ หมู่บ้านนี้น้ำลึกมาก
ระวังระวังระวัง
ลึกถึงอกได้นะเนี่ยระดับอกได้
เฮ้ยหมาไปอยู่บนหลังคาหมดเลย
ผู้คนอยู่บนหลังคาหมด
ระวังระวังด้วยเรือ
คงคงจะมืดใช่เพราะว่า น้ำมันลึกเนี่ยแล้วก็เดินเดินทางเรือเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นั่นหมาหมาเป็นสิบตัวอาศัยอยู่บนหลังคา เฮ้ย
ระวังระวังระวังกระแทกเขา
ผักผักหน่อยผักหน่อยครับผักหน่อยครับ
อ๋อ ค่ะ
ในท้ายต้องผัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังคุยไม่ค่อยสะดวกใช่เพราะว่ากำลังเขากำลังพายเรืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปจะเล่าให้ฟังนะคะ
เฮ้ยจอทีวีลอยน้ำ
นะคะขอโทษด้วยค่ะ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 ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
มอไซค์นี่ลอยไว้เลยมัดไว้เลยเนี่ยอันนี้โอ้โหมอไซค์ครับมอไซค์คันนี้ครับดูสิครับ
ดูรถเก๋งครับรถเก๋งครับ
รถเก๋งรถเก๋งเอา
ครับครับ
ค่ะรถเก๋ง
หมายืนอยู่บนรถหมาไม่ใช่ของรถอันนี้ลอย
อ้าว
นี่นี่นี่คือความฉลาดค่ะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นข้างบน
นะครับมอไซค์นี่ลอย มีใครเอาขึ้นบ้านบ้างโอ้โหลอยเต็มเลยครับเนี่ย ลอยเต็มบ้านเลยครับ
โอ้ที่ขอขอถ่ายรูป
เข้าเข้าขอบพูดไง
อพาร์ตเมนต์มีไฟไหม มีไฟฟ้าใช้ไหมครับ
อพาร์ตเมนต์มีไฟใช้ไหมคะ
มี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 เขาบอกมี
มีมีมี
เนี่ยเขาจะต้องการพระอาทิตย์ตกดินไงมุมนี้ได้นะ
ไหนตรงไหน
เดี๋ยวไปเรื่อยๆเป็นไงมีไฟใช่ไหม ไฟฟ้ามีไหม นี่นะ เออเออเออ
ไป
กว้างกว้าง ระวังเกาะกลางถนน
คงจะลึกน่าดูนะท่วมขนาดนี้ลึกเลยนะ
อืมจริงด้วย
ดูกำแพงบ้านก็รู้แล้วครับ
เออกำแพงก็เป็นเมตรกว่า โอ้โหนี่เขาคลองแล้วนี่
สาวหน้านะครับ
นี่คนคนหัวนะบอกคนหัวนั่งตรงเรือหน่อย
นั่งตรงหน่อยนั่งตรงหน่อย
เออเรือมันมันคัดลำบากคัดท้ายลำบาก
มันคัดยากตัวมันบรรจงไม่ได้
พอมันเอียงมันกินข้างแล้วขับยากเป๋ไปเป๋มาหาสั้นด้วย
ทำตัวบรรจงไม่ได้ ขยะขยะ
นี่ น้ำสูงมากนะคะ
โอ้โห นี่เราอยากจะเที่ยวอยู่ครับ หาที่ไหนทำเลได้ไหม หาบ้านอยู่
เอาไปทางไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ที่เข้าไหน
เข้าเข้ามาแล้ว เขามีช่องไป
เข้าช่องไหนแล้ว ช่องนี้ปะ
อ๋อนู่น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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เรือเรา ดูทันว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้
ไม่เป็นไรเราขับไป กลับไป
นี่คลอง
เดี๋ยวจะขยะบานเลยทีนี้อะไรมันจะติดนี่ระวังกระแทกสายไฟนะ ไหนเนี่ยนี่เฮ้ย
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ทางก็จะไป
อันนี้คลองอันนี้คลอง
พอเออ ยาก
เราเข้ามาอยู่ในคลองแล้ว
ผมว่าเกียวโดเขาต้องทำเคสนี้เคสเดียว
ซอยวัด
มันเป็นเมืองร้างจริงครับเนี่ย มันอยู่ไม่ได้นะครับชีวิตอยู่ไม่ได้นะครับตรงนี้
ใช่กลางวันนี่เหมือนเหมือนคลองเลยนะคะกลางคืนนี่กลายเป็นเมืองร้างหมด
แต่จะจะไปเข้าห้องน้ำกันไหมอยู่วัดมีอ่ะ
ไม่มีเสียงแล้ว
มันไม่ต้องเข้าห้องน้ำหรอกพี่มันไม่มีหรอกครับ คือตรงไหนจอดได้ก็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 เข้า
ซอยวัดลาดสนุน ซอยวัดลาดสนุนตรงนี้ หนึ่งทับหนึ่ง
เสียงอะไรเสียงอะไร
มันมอเตอร์มันเข้าด้วยครับ
ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูเดิน
ตอนนี้
ขายของ
กลางคืนนี้ก็เท่ากับเป็นเมืองร้างเลยนะคะ ห้องสมุดประชาชน
เนี่ยที่วัด
ห้องสมุดประชาชนลำลูกกา
เนี่ยจะบอกโยมเขาว่าจะเข้าห้องน้ำบอก เขาเข้าอะไร วัดจะเปิด
เราเข้ามาในวัดลาดสนุนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อำเภอลำลูกกาปทุมธานี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทั้งหลายเออ ฉันมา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 
มันเห็นแล้วมันตื่นเต้นนะเนี่ย
ค่ะเราเห็นของจริงเลย
ไม่รู้ไปไทยประเทศไทย เรื่องไทยกันหมด
เสียงอะไรมันดัง
มอเตอร์มันเข้าด้วยครับปั๊มน้ำครับ
ถ่ายตลอดครับถ่ายตลอดครับ nunkorat นะ สอหมากับสบะ พูดใหม่เลยเลย ปฏิวลี
ค่ะนี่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 ระดับอกค่ะนี่เห็นของจริงของแท้ค่ะ น้ำลึกระดับอกเลยค่ะ
เป็นไง
ค่ะ นี่เรากำลัง อยู่ที่วัดราชหนุนนะคะ น้ำลึกมาก ตอนนี้ เราอยู่ในที่น้ำลึกระดับอกนะคะถึงคอ
ฉีดใส่ขวดก็ได้ครับ ฉีดใส่ขวดดีกว่าครับ ฉีดใส่ขวดเลยครับไม่เป็นไรครับ
กลางคืนก็จะดูเป็นที่
ผมก็ฉีดใส่ขวดเลย
ร้างนะคะ
เอาขวดที่เรากินน้ำแล้วนะครับ
ดูเหมือนจะไม่มีผู้คนหรือมองไม่เห็นผู้คน
ขวดเปล่า เทดีเนี่ยนะครับ มันไม่มีห้องน้ำให้หรอกครับตอนนี้
นี่เราเห็น
ก็มันเขาไม่ให้ใครเข้าเลยครับห้องน้ำมันอยู่ไม่ได้มันท่วมห้องน้ำหมดมันก็
ไม่มีที่เข้า
ฉีดใส่ขวดเหมือนเดิมครับท่าน
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่าน
มีไฟฟ้าดับเปล่าครับไฟฟ้าดับไหม
ไฟฟ้าไม่ดับมีไฟฟ้าใช้
ไม่ดับ แอนเน็กเข้าไปไกลไหมครับแอนเน็ก
อาหารการกินดี
ต้องข้างนอกเหรอครับ
ต้องเลี้ยวกลับเหรอคะ ต้องเลี้ยวกลับใช่ไหมคะ
มันชาร์จได้ครับตอนนี้มีไฟอะครับ
มันชาร์จได้อยู่
มีไฟ
แต่ไฟฉายจะใช้
มันใช้ได้อยู่ครับ
อันนี้ก็มีพลังแสงอาทิตย์อีกครับชาร์จแบต
สำหรับ
เหรอ
อ่า
อ๋อ
อ๋อชาร์จแบตได้ด้วยเหรอ
อ๋อทำไมตอนนี้ใช้ไฟอยู่ไม่เป็นไรเพราะไฟมันมีอยู่
ถือว่าพายเรือกลางคืนพี่เอาไปฉายไปส่อง
ไฟฉายไปส่อง
ใช่ใช่ก็คืนนี้ไฟ
ไปตีกอล์ฟป่ะต้องไปตีกอล์ฟป่ะ
ไม่ต้องตีแล้ว
ไม่ต้องไปตีกอล์ฟเหรอ
เขาไม่มีตีแล้ว
ตรงนี้นะพี่ช้าง
เออเนี่ยไปหลังวัดเนี่ยขับไปเรื่อยๆมันจะมีไม่ไม่ไม่ติดคลื่นป่ะติดไอ้นั่นด้วย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับ ไปนั่นเลยแล้วออกไปนู่นเลยยิงไปนู่นเลย ไม่แล้วแม่ไม่เขาไม่ออก
มันไปไม่ได้ตอนนี้เขาปิดอยู่
ค่ำนี่ก็ดีเพราะมันมืด
อ่าเราได้ใช้พอดีเลยค่ะ
สปอตไลท์อยู่หน้าป่ะ
อยู่ครับ
คราวนี้เราวิ่งไปที่เอเนกอย่างเดียวเลยนะคะ
เราจะมีสปอตไลท์ส่องครับ
เจอต้นไม้ทางซ้ายนะคะ
ของเราเตรียมพร้อมทุกอย่างครับเรือเรา
ออกออกขวาหน่อยอ่า
เรือเราเตรียมพร้อมทุกอย่างยกเว้นเครื่อง สปอตไลท์ทุกอย่างเตรียมหมดอุปกรณ์ประกอบฉากเตรียมหมดครับยกเว้นเครื่องยนต์ครับ
ขาดเครื่อง ขาดเครื่องยนต์ค่ะผู้ใด
เศร้ามากเลยครับ
บ้านไหนมีเครื่องยนต์ให้เราใช้
เตรียมทุกอย่างเตรียมพร้อมทุกอย่างครับยกเว้นเครื่องยนต์
สารเหรอ
ตรงไหนไหนเปิดฝากระโปรงดูดิ
แล้วมาขับมาได้ไงเรื่องตลกตะลันตะลันตะลา
ไฟดับอ่ะครับ
สวัสดีค่ะ
ไฟดับไหมครับที่บ้านไฟดับไหม
ไฟดับไหมคะที่บ้าน
ไฟดับไหมที่บ้าน เซเว่นนะครับเซเว่นใหม่ครับเนี่ยเซเว่นเปิดร้านขายเซเว่นเลยเนี่ย
ไม่มีผู้ใดอาศัยอยู่
เมืองร้างครับเมืองร้างครับตอนนี้ ตอนนี้แก๊งแมวน้ำนะครับแก๊งยากุซ่าแมวน้ำกำลังตะเวนอยู่ <laughs> ตะเวนแจกของ
ค่ะ น้ำสูงทีเดียวนะคะ
ช้าช้าครับตาม มีไฟฟ้าใช้เปล่า
มีไฟฟ้าใช้ไหมคะพี่น้องที่นี่
ไฟดับป่ะครับ
มีครบนะคะ
เรายังไม่ตัดนะ
ครับครับ
ไฟไม่ตัด
ครับผม
มีไฟมีน้ำ
ได้ครับ
สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่ง
มีไฟฟ้าใช้ไหมครับ
เรามีไฟฉายมาแจกเฉพาะที่ไฟดับนะครับไฟไฟยังมีอยู่เนาะ ครับครับ เรามีอยู่นะ ไฟยังมีอยู่เนาะ ไฟฟ้ายังมีอยู่เนาะ เมืองร้างครับเมืองร้างครับพี่ เมืองร้างจริง เวนิสครับตอนนี้เวนิสเวนิสตะวันออกครับ นี่คือเวนิสตะวันออก
ถ้าคิดซะว่านี่เป็นเหมือนคลองเลยนะคะ
ครับเวนิสครับ เราได้มาท่องเที่ยวนะครับชมเมืองเวนิสตะวันออก แถวพหลโยธินนะครับ
นี่ในบ้านเป็นที่จอด
เราเราไม่ทราบ บ้านใครไฟดับบ้านใครไม่มีไฟนะครับยกมือนะครับ
สวัสดีค่ะ
บ้านใครไฟไม่มียกมือนะครับมีไฟฟ้าใช่ไหมครับ
มีไฟฟ้าใช้ไหมคะ
มีไฟฟ้าใช่ไหมบ้านใครไฟฟ้าไม่มียกมือครับ ไอ้โอ้โหหนุ่ม
มาแบบสนุกสนาน
โอ้โหสุดยอดเลย
<laughs>
ตามไปตามไป อีกลำหนึ่งไหมไม่ได้ลำหนึ่งครับ กองทัพอากาศสนับสนุนผิวการจราจรนี้ครับ กองทัพอากาศสนับสนุนผิวการจราจรนี้ครับ
กองทัพอากาศให้การสนับสนุนพื้นผิว
เยี่ยมมากเลยครับกองทัพอากาศสนับสนุนผิวการจราจรนี้ดีมากเลย นะครับผิวดีมากเลยจราจรนี่
น้ำค่อนข้างสกปรก
มันไม่ไหลแล้วนะครับเนี่ยมันไม่ไหลแล้ว
น้ำดำ
มันแอ่งเลยนะ เอามอไซค์ครับวิธีจอดมอไซค์นะครับวิธีจอดมอไซค์ครับ จอดมอไซค์แบบใหม่ครับ
เราใช้มอเตอร์ไซค์แขวนไว้
มอไซค์แขวนครับเวสป้าครับเวสป้า
ก็ได้พ้นน้ำ
ข้างในนี่จมหมดเลยนะครับข้างในเนี่ย
ถ้าเราเจอ เราเจอเราเจอรถกระบะคันหนึ่งที่ จมน้ำเสียแล้ว
รถนี่ไปไม่รอดแล้วนะครับเนี่ยรถไปไม่รอดแล้ว
ตรงนี้มิดหลังคา นี่ เราเคยเห็นแบบนี้แต่ในทีวี
อันนี้เรียลลิตี้โชว์ครับแสงสวยมากเลยครับแสงกำลังจะตกดินนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแสงสวยมากที่สนามกอล์ฟอ่ะเนี่ย
พระอาทิตย์ตกดิน
แล้วที่เดี๋ยวไปตัดต่อเข้า
ครับไปเอเน็กให้ได้ครับเอเน็กไม่มีไฟครับผมว่า
ไม่ว่าพ่อขายแล้วไปตัดต่อเข้าอะไร
เราจะไปเอนเน็ก
ผมตัดต่อเลยครับแล้วไปออกอากาศเลยครับ
เรากำลังไปหมู่บ้านเอนเน็ก
ก็ เสาร์หน้าผมจะไปสถานีโทรทัศน์ครับ
ที่ไหนไอ้ไอ้ออก
โทรทัศน์อโศกครับคราวที่แล้วผมก็ออกหลวงพ่อไปแล้วครับ
อ่า
แล้วไป ตรงในช่องเก้า
อโศกช่องช่องผ่านดาวเทียมครับใช้จานจานใน เอส ที วี ดูได้ครับ
ชากาดสิ
แต่ปัจจุบันนี้
พระเจ้าขอพระองค์อวยพรพระเยซู
เดี๋ยวผมเอาเทปไปให้ครับผมถ่ายมาแล้วครับ
ก็จะไว้ก็ดูอ๋อเออแน่นอนเทปให้ด้วย
เดี๋ยวเทปให้ครับ
จะไปเข้า